จอแบบเต็มตาแล้วก็เต็มใจครับ แล้วก็ดูกล้องดูดิครับผม นี่ผมเปิดกล้องนี่แบบ touch screen ได้นะ นี่โอ้โหจอตรงนี้แต่เห็นถนนใหญ่นะรถวิ่งเลยนะครับ นี่อ่าเป็นไงโอ้โหเห็นไหมครับกว้างมากนะดูมุมมองที่เรานะ นี่นี่นี่ปึ๊บเห็นไหมไม่มีนะ นี่ แต่เราเห็นรถกระบะแล้วนะ โอ้เห็นไหมอ่ารถกระบะถอยแล้วนี่คนเดินไปข้างถนนแล้วนะแต่กล้องเรามีแค่นี้เองนะเห็นแค่นี้เองนะมุมไกลๆเนี่ย แค่นี้เองเห็นไหมครับผมแล้วที่สำคัญนะตัวนี้สามารถเหมือนกับเหาะเลยนะครับ นี่มุมมอง นี่โอ้รอบคันเลย สุดยอดเหมือนเราอยู่ข้างบนเลยอ่ะเห็นไหมโอ้โหหมุนได้ด้วยเป็นไงโอ้โห
สามดี
นี่เกือบสามดีครับผมอ่าใครที่อยากจะได้กล้องแบบนี้นะ จะจอเล็กจอใหญ่เราติดได้หมดนะ ลองโทรปรึกษากันดูนะ เพราะว่ามันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยนะ ใครที่มีรถ Alphard Vellfire อยากติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อยากจะติดจอ มีให้เลือกหลาย option หลายราคาตามการใช้งาน ใครอยากได้ใหญ่ๆ ก็จัดไปครับ อยากได้เล็กก็โทรปรึกษากันได้ เรื่องรถ Alphard Vellfire จบได้ที่ GODTOWA